เมื่อกี้บอกน้องไว้แล้วขอเสื้อไว้ให้ตัวหนึ่ง
เอ้าเหรอ
ครับ
นี่ไหนๆก็มาแล้วครับผมมานครสวรรค์จะไม่แวะที่นี่ก็ไม่ได้ครับผมสวัสดีทักทายทาง YouTube ด้วยละกัน แล้วก็แฟนเพจครับ มาแล้วต้องไปทักทายเจ้าของก่อน เดี๋ยวเราได้ชมกันแน่นอนครับผมกับโรงงานผลิตดอกลำโพงครับโอบอ้อมครับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการปะ
สวัสดี
วันนี้เรามีแอดมินครับพาทัวร์นี่ครับผม
ครับ
ต้องถอดรองเท้าไหมเนี่ย
ลุงครับขออนุญาตครับพี่บองดำมาแล้ว ยูทูบเบอร์ ไลฟ์สดอยู่
กำนันสวัสดีครับ
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สด
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตเยี่ยมชมโรงงานหน่อยนะครับ
ขอบใจมากๆเลยที่มาเยี่ยมชมโรงงาน
ทักทายแฟนๆขับหน่อย
นี่ครับผม นึกว่าจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาที่โรงงานโอบอ้อมซะแล้วครับผม
ทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้น
นี่พอดีแอดมินติดต่อไป
ไม่ไม่ไม่ ครับความหมายทำไมถึงคิดอย่างนั้นว่าไม่คิดว่าไม่มีโอกาสอะทำไมถึงคิดอย่างนั้น
อ่าคือ คือผมมานครสวรรค์เป็นครั้งที่สอง
อืมอืมอืม
อ่า
อยากรู้เหตุผล
คือบางที
ที่คิด อยากรู้เหตุผลที่คิด
อาจ ในความคิดของผมอาจจะเข้ายาก
นั่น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 นี่แหละประมาณประมาณนี้ผมได้ยินคำนี้เยอะจากคนหลายๆคนเยอะมากเลยครับที่เอ่ยคำนี้
อันนี้ก็คือความคิดของผมเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับไม่ผิดไม่ผิด
เพราะ
คนอีกเยอะเลยที่คิดแบบนี้ครับ
ครับผม
คิดว่าโอ้น่าจะยากมาโอ้ว่าคิดว่าจะยากอะไรประมาณนั้น
สรุปแล้วไม่ยาก
แม้แต่ส่วนตัวเองก็เช่นเดียวกัน บางคนก็บอกว่าคิดว่าเข้าพบยากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมผมบอกว่าถ้าผมอยู่พบได้ทุกเวลา
โอเคเลยครับผมขอบคุณกำนันมากครับครับผม
ยินดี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 ขอบใจ
โอบอ้อมกี่ปีแล้วครับ
กี่ปีตั้งไม่รู้จะบอกตอบช่วงไหนเลยอะ
เอา
เอาเริ่มหรือเปล่าล่ะจะเอาจากเริ่มหรือเปล่าล่ะ
เอา เอาตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันเลยครับผม
ถ้าเริ่มก็สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจากคนคนเดียวจากเริ่มคนเดียว
จากคน จากคนคนเดียว
จากเริ่มคนเดียว
สองพัน
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันก็
หกเจ็ด
หกเจ็ด โอ้ นานมาก
เกิดแล้วยังคุณเกิดยัง
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เท่าไหร่
สองพัน สองพันห้าร้อย
ยี่สิบเอ็ด
ก็สี่สิบหกปีอะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สี่สิบหกปี
ผมเกิดผมเกิดสองหกผมเกิดก่อนหนึ่งปี
เออโอเค ยี่สิบเอ็ดนะ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดนะไม่ใช่สองหก
โอ้ยโอ้ยผมผมยังไม่เกิด
ยังไม่เกิน
เออยี่สิบเอ็ดสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อ่าผมยังไม่เกิด
ใช่สองหนึ่ง
แล้วผมผมรู้จักกับ เอ็ม เอส ตอนที่ดอกสิบสอง
S
นิ้วขอบเหลือง
M M S M S ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามสิบ
เอสแอล สามสิบ
อืม
เอ็ม เอส เริ่มเริ่มเริ่มทำลำโพงดอกลำโพงตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามสิบ
ครับผม
เริ่มทำดอกลำโพงถ้าเริ่มทำ
อืม
unit ก็ตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
อืม
เริ่มทำ unit ลำโพง
อ๋อแสดงว่าที่โรงงานคือทำ unit ก่อน
เริ่มจากทำเอ่อ unit ก่อน
unit ก่อน
unit แล้วมาทำพวกลำโพงเสียงแหลม
ครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนแล้วก็มาเป็นลำโพงปัจจุบัน
ก็พอสองพันห้าร้อยสามสิบก็ทำดอกลำโพงตั้งแต่สิบนิ้ว
ครับ
แล้วก็สิบห้านิ้วเรื่อยมาจนถึงวันนี้
ครับ โอ้นานมาก
ไม่นาน
นาน
ผมยังไม่รู้เลยว่านาน
แล้ววันนี้ผมขออนุญาตเดินดูลายผลิตได้ไหม
ยินดีและขอบใจมากถ้าที่ถ้าถ้าท่าน
โอ้
ตั้งใจ
โอเค
ขอบใจขอบใจมากๆเลย
ดีใจดีใจมากเลยครับภูมิ
เช่นเดียวกันก็ดีใจเช่นเดียวกันเพราะว่า เนาะก็ โอกาสที่จะให้สังคมได้รู้จักก็ไม่ง่ายหรอกครับ
ครับผมเพราะ ในความคิดที่ว่ามันน่าจะเข้ายากวันนี้เปิดเปิดอีกโลกทัศน์หนึ่งให้ผมแล้ว
อ่าอื
แล้วก็เปิดอีกโลกทัศน์หนึ่งให้กับ
ม
เอฟ ซี
อืม
โอบอ้อมแล้ว
ครับ
ครับว่าสามารถเข้ามาถ่ายถ่ายทำให้กับพี่น้องได้ดู
ได้ครับยินดี
รายการผลิตได้
ได้ยินดีแม้แต่เอ่อทุกด้านครับทุกคนในโอบอ้อมพร้อมที่จะร่วมสุขร่วมทุกข์กับทุกคนที่ ที่ที่
ที่อยาก
เกี่ยวข้องกับโอบอ้อม
ที่อยากเห็นลายผลิต
ที่โอบอ้อมเกี่ยวข้องกับโอบอ้อม
ครับ ครับผม
พร้อมที่จะร่วมสุขร่วมทุกข์กับทุกคน
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับโอบอ้อมครับ
นี่ผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านของนครสวรรค์ครับผมโอบอ้อมอุตสาหกรรมครับผมกำนันสมควรครับผู้หลักผู้ใหญ่ วงการลำโพง ของบ้านเราประเทศไทยของเราครับผมไปเราไปเลยไหม
แถมแถมแถมอีกนิดนึงว่า
ครับ
อ่ะได้ครับได้ครับ
เป็นผู้แทนราษฎรสามสมัย
ครับผม
ของนครสวรรค์ครับ
ครับผมถ้างั้น
ยินดี
ถ้างั้นผมขออนุญาตเดิน
ฝากแอดมิน
ได้ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมครับนี่ขอบคุณท่านกำนันครับ
ไปนำพา ยินดียินดียินดีขอบใจขอบใจครับ
ไปเราไปลุยกันเลย เริ่มตรงไหนดี
ลายผลิต
ลายผลิตนะ
ครับลายผลิต
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนแป๊บนึง อ่ะขออนุญาตยังเป็นทางการแล้วครับผม เดี๋ยวแอดมินจะพาเราทัวร์ครับว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะฮะ เริ่มทำงานช่วงบ่ายโมงครับ ไป เอ้ย
นี่ก็รุ่นขายดี สิบแปด Maximizer
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ใช่ อันนี้เป็นรุ่นที่พัฒนามาต่อมาต่อแล้วหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่รุ่นปัจจุบันละ
รุ่นปัจจุบันแล้ว
ใช่
ไอ้ที่ช่างแม็กซูรินที่เอาไป demo เป็นอีกรุ่นหนึ่งไหม
ตัวนั้นตัวเริ่มแรกจุดเริ่มก็คือเป็น Max Voice สี่นิ้วครึ่ง
อืม
อ่ารุ่นนั้นทำมาร้อยตัว
เอาแสดงว่าที่ช่างแม็กเอาไป demo คือไว้สี่นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งใช่
เป็นตัว demo ที่ทำขึ้นมา
ใช่ ร้อยตัวแค่
ร้อยตัว
ร้อยตัวร้อยตัว
เฮ้ยแต่มันมันจุดประกายเลยนะตัวนั้นน่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ พอเราก็พัฒนามาตัว Voice ห้าซึ่งซึ่ง Voice ห้ามันมันให้พลังให้ คุณภาพเสียงความทนทานมากขึ้น
แสดงว่าปัจจุบันคือไว้ห้าไปแล้ว
ใช่ ใช่ Voice ห้า
นี่ฮะ Maximizer ครับ ตัวนี้กี่วัตต์
พันห้า
พันห้าร้อยวัตต์แม่เหล็ก
สองร้อยห้าสิบสามหนาสามสิบ
อ่า
ใช่แล้วก็มันจะมีตัว Max Plus
แม็กพัดด้วย
Max Plus ก็คือจะเป็นพัฒนาจากรุ่นนี้
อ่า
คือเพิ่มช่วงชักมากขึ้น
อ่า
อ่าแต่ว่าอ่าจะเป็นแม่เหล็กสองชั้น
ครับผม
ก็คือจากหนาสามสิบก็เป็นหนาสี่สิบ
อ่า
แต่ทุกอย่างคงเดิมไว้หมด
คงเดิมไม่หมด
อ่าแต่ว่าเอาใจคนรักแม่เหล็กสองก้อน
อ่า
อ่าอยากได้เร่งเยอะๆได้ช่วงชักเยอะๆใช่
สไปเดอร์ของเขาล่ะ
สองชั้น
สไปเดอร์สองชั้น
ใช่สองชั้นแต่ว่า
นี่ครับ
ของเราจะเป็นล้อนใหญ่
เป็นลอนใหญ่นะ
อ่าเป็นล้อนใหญ่สามลอน
อืม ตัวนี้มีผลต่อเสียงไหม
มีครับมีมีเพราะว่ามันอยู่ที่การออกแบบว่าเราจะให้ลำโพงแบบว่าให้เสียงโทนไหนเพราะว่าทุกทุกส่วนของลำโพงจะมีผลต่อเสียงทั้งหมด
อืม
ใช่ครับ
ไปไหนต่อดีเรา
ก็ดูลายผลิตนี่ก็รุ่นนิยม
ไป อันนี้รุ่นยอดนิยม
สิบแปดทัม
อันนี้ตัวทรัมใช่ไหม
น่าจะสิบปีขึ้นแล้วเนี่ยสิบแปดทัม
ทรัม นี่
สิบกว่าปีละ
แม่เหล็กเท่าไหร่นะตัวนี้
สองร้อยยี่สิบหนายี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบ
ครับไว้
หนายี่สิบห้า
ครับไว้สี่นิ้วสี่ชั้น
ไว้สี่นิ้วพันสี่ชั้น
สี่ชั้น ใช่ครับ
นี่ฮะถือว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากนะ
ใช่ประสบความสำเร็จใช่ครับ
คนรู้จักเยอะมากครับ
รู้จักเยอะทั้งในประเทศนอกต่างประเทศ
เออ นี่ฮะเป็นสองรุ่นยอดนิยมครับ
นี่ นี่ก็พอแม็กเสร็จแล้วก็จะเป็นนี่
อันนี้คือตัวแม็กใช่ไหม
ครับแม็ก
ที่เสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้ว
ผมถามหน่อย
ครับ
ตัวนี้ทำไมต้องเป็นสามสามสามขยัก
สามลอนสามลอนก็คือหนึ่ง
สามลอนอ่ะสามลอน
อ่า ความยืดหยุ่นของเขาอะมันมันเราเผื่อให้เขายืดหยุ่นได้เยอะ
อืม
ครับแล้วก็ มันมีในเรื่องของ ความถี่สั่นค้างเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ใช่ครับ
กระดาษล่ะ
กระดาษเนี่ยก็คือเป็นกระดาษที่เราผลิตทำที่
ที่นี่เลย
บริษัทใช่
วิจัยเลยวิจัยเอง
วิจัยที่นี่ครับใช่ครับ
โอ้สุดยอดครับ นี่ฮะ Maximizer ที่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม เหลือแค่ติดติ๊กเกอร์
ใช่ติ๊กเกอร์ก็ ถ้า วันนี้ก็เป็นซีรีส์กระดาษรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ สวยครับ
กระดาษใยแก้ว
เป็นกระดาษใยแก้วด้วยนะ
ใช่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 
ทำไมต้องใยแก้วครับ
ก็
เหตุผล
เหตุผลเอาที่พูดได้
อ่ะ
อ่าเรื่องเบาใช่
เบา อันนี้คือเหตุผลที่พูดได้
อ่ะ อ่ะพูดได้เบา
แต่นอกนอกเหนือจากนั้นให้สงสัย
มีอีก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 
ให้สงสัยไป
เออมีอีกมีอีกแต่ว่า
ว่ามันเป็นความลับเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นความ
เออมันเป็นความลับพูดไม่ได้หรอกนะ
เบานี่ก็จะเป็นลายประกอบชุดนู้นก็จะเป็นโครงที่เตรียมไว้
อ่า
กระดาษที่เตรียมไว้เข้าไปดูได้ครับ
อ่า ไป
เข้าไปดูได้ นี่ก็หัวใจ หัวใจใครทายถูกเท่าไหร่
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะเครื่องนี้
เครื่องชาร์จแม่เหล็ก
เครื่องชาร์จแม่เหล็กเหรอ
ใช่
นานยัง
อ่า ตัวนี้เป็นตัวใหม่ได้ประมาณสามปี
อ๋อเป็นตัวใหม่มา
ตัวใหม่ตัวใหม่ใช่
โห ค่าตัวเหรอ
ห้าหลักปลายปลาย นี่โครง
นี่ครับพวกโครง พวกนี้ปั๊มเองไหม
ใช่ครับโครงพวกนี้เราฉีดเนี่ย
ฉีดเองเลยนะ
ใช่ฉีด
เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเข้าไปเลยในของสิบสองโกโบริทุกคนน่าจะรู้จักบ้างนะ <laughs> โกโบริใช่ใช่ใช่
อันนี้โกบริ โครงโครงโกบริ
โครงโกโบริ นี่ก็โกโบริเหมือนกันสิบแปด
โอ้
โครงแม็ก
ไหน นี่โครงแม็ก นี่ครับ
ลองจับดูว่าหนักไหม
กี่โล
โอ้โห สามสองโลสามโลต้องมีแหละสี่โลอ่ะ
เออ
เพราะมันหนักนะเนี่ยมันหนักหนักเคยเคยชั่งแต่เสร็จแล้วไง
หนักอยู่ อ่า
ไม่เคยชั่งที่โครงถ้าชั่งที่โครงนี่น่าจะเป็นการคิดต้นทุน มันก็จะรู้ ที่กระดาษ
นี่มาดูกระดาษครับ
ลองจับกระดาษดู อันนี้กระดาษที่ยังไม่ได้ทาครับก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้ยังไม่ได้ทานะ
ครับยังยัง
เป็นใยแก้วเหมือนกันไหม
ใช่ใยแก้ว
มันวาววาวครับมันออกวาววาวเห็นไหม
ใช่ แล้วก็ขอบ
ประกายวาววาว
ขอบก็จะเป็นผ้าหนาเพื่อรองรับ แรงกระแทกที่ที่ใส่กับตู้หน้าปิด
อ่า อ่า
ใช่ครับก็คือ ปัญหาขอบแตกก็น่าจะน้อยนะแต่ว่าน่าจะน้อยหรือไม่มีใช่
อืม ตัวนี้มันน่าจะลึกด้วยกลวยลึกด้วยเนาะ
ใช่ใช่เป็นกลวยลึกใช่ครับ
กลวยลึกครับ ถ้าเป็นตู้ปิดอ่ะกลวยลึก เหมาะมาก
ครับ นึกถึงอะไรนะเทอร์โบซาวอ่ะ
อ่า
เทอร์โบซาว แล้วก็
อะไรอีกไปไหนต่อ
อันนี้จะให้ดูกระดาษสิบสองนิ้ว
นี่
นี่สิบสองนิ้วแม็ก
อันนี้สิบสองนิ้ว Maximizer ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือพร้อมใช้แล้วก็คือกระดาษเสียงกลางเราจะไม่เคลือบ
อันนี้คือพร้อมใช้แล้ว
ใช่พร้อมใช้แล้ว คือเราใช้พ่นหลัง
โอ้โห วาวไหมวาววาวครับมันมีประกายวาววาวครับ นี่
ฝากน้องใหม่ด้วยครับสิบสองแม็กเสียงกลาง ก็อันนี้จะเป็น voice ที่รอเตรียมประกอบ
คนนี้ก็จะเป็นไว้เนาะ
ครับนี่ก็ voice สิบแปดแม็ก
อันนี้สิบแปดแม็กนะ
ใช่ครับทำที่นี่ทำที่โรงงาน
ที่โรงงานทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เครื่อง ซี เอ็น ซี พัน
ลวดล่ะเบอร์
ลวด ลวดเป็นเบอร์ใหญ่สามชั้น
อืม
เป็นเบอร์ใหญ่สามชั้น
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไว้ เสียงกลางสี่นิ้ว
โอ้โห
กลางสี่นิ้ว
กลางสี่นิ้ว
ใช่ครับกลางสี่นิ้ว
อืม
อันนี้จะเป็นไว้ของสิบนิ้ว กลางเสียงกลางสามนิ้วแต่ดอกสิบนิ้วสิบนิ้วแม็กเหมือนกัน
สิบนิ้ว อ่า อ๋อดอกสิบนิ้ว
ใช่สิบนิ้วแม็กตัวนี้ นี่ก็จะเป็นลายผลิต
นะฮะ
ก็จะถ่ายได้นะครับลายผลิตตรงนี้ นี่ก็ มือโปรโรงงาน มือโปรโรงงาน
อยู่นานหรือยังครับนี่
นานแล้ว นานแล้วล่ะ
โอ้
นาน นี่เก่งกับผมเองนะ
จริงอ่ะ
ถ้าเรื่องประกอบนี่ผมสู้เขาไม่ได้เลยนะ
มือฉมังแล้วทั้งนั้นนะ
มือจะบังแล้ว ผมยังต้องถามเขาเลย ช่วงนี้ก็จะประกอบแม็กเยอะ
ขายดี
ครับเรื่อยๆเรื่อยๆส่งส่งลาวเยอะอยู่ครับ
ช่วงนี้นะ ส่งไปสปปเอ้ยปลั๊ก
ใช่ใช่สป
ปะเราไปดู
ครับ
ต่อครับ
นี่พออันนี้จะเป็นมาจากแผนก ทวิตเตอร์พวกฮอนเสียงแหลม พอเสร็จก็จะเข้า store
อ๋อ
นี่จะพาดู
อันนี้ซี เอ็น ซี
ซี เอ็น ซี ใช่ครับ
มีกี่เครื่องครับเครื่องเดียว
เครื่องเดียวเครื่องเดียว
อันนี้ใช่ไหมที่ว่าราคาหลายล้านนะ
ใช่หลายร้าน เนี่ย
โอ้โห
ดูงานตัดออกมาเราแทบจะไม่ได้ไม่คือแทบไม่ได้กลึงเลย ตัดละเอียด
โอ้โห
ถ่ายอะไรครับ
มีตัดไหม
นี่มีมีมี ได้ถ่ายอะไร
โอ้มันเป็นห้องแบบนี้เลยนะ
ใช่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 
ไฟเบอร์เลเซอร์ครับผม
ได้งานคุณภาพสูงขึ้น ประหยัดเวลา แล้วก็เสียชิ้นเหล็กน้อย
โอ้
พอดูจากที่มันชิดกันเห็นไหม
อืม
อ่านั่นแหละ ฝากถึง อ่าผู้ประกอบการหรือว่า คนทำลำโพงรุ่นใหม่ ถ้าแบบ อยากจะมีแบรนด์หรือ หรือมีเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบที่ที่ภายในประเทศครับ ก็ ทางบริษัทก็ยินดี ยินดีให้คำปรึกษาครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ถ้าจะร่วมธุรกิจกับเราก็ยินดีมากๆเลย
อืม แล้วติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ทางเพจบริษัทเลยโดยตรงเลย แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเป็นแอดมินคอยดูคอยตอบอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับใครที่อยากอ่ามี
แบบ
มีแบรนด์
อยากได้ชุดเหล็ก อยากได้ไว้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรืออยากได้เหล็ก
อ๋อ
อยากได้แม่เหล็กอะไรเงี้ยได้
ก็โคกันได้
ใช่ผมได้แต่แต่แต่ว่ามันจะเป็นงานที่แบบเป็นงานจำนวน อ่าเราต้องบอกก่อนว่าว่าเป็นเป็นเป็นงานจำนวน
อ่า อ่า
รายละเอียดก็เดี๋ยวคุยกันได้
โอเค อ่ะอันนี้คลิปนี้ก็คือ ให้คลิปนี้ก็เป็นการอ่าเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนก็คือขออนุญาตกำนันแล้วเรามาดูเครื่องเครื่อง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซี เอ็น ซี
วันนี้ก็จะพาไปทุกจุดเลยเกี่ยวกับลำโพงอ่ะแน่นอน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเพราะคลิปนี้มันรู้สึกว่ามันจะยาว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะ โอเคอันนี้ก็คือเครื่อง ซี เอ็น ซี
ใช่ใช่
ในการตัดเหล็กนะครับทำลำโพงครับของโอบอ้อมครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับผม
เหล็ก